คนน่าทานไหมคะ แล้วเราก็มาเกลี่ยนะคะ ให้ทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวหั่นและจัดเสิร์ฟเลยก็จะไปนั่งชิมด้วยน่าทานไหมคะเชอรี่ด้านบนจัดเสิร์ฟด้วยไปค่ะเราไปชิม สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ T Ning in Germany อีกแล้วนะคะวันนี้จะพาทุกคนมาทำอีกหนึ่งเค้กที่ง่ายนะคะแล้วก็มีสอดไส้ด้วยเชอรี่นะคะนี่จะพาทุกคนทำ เค้กเชอรี่นะคะจะใช้เชอรี่เปรี้ยวนะคะก็คือ Sauer Kirschen นะคะสามารถซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอันนี้หนึ่งซื้อที่เอดิค่านะคะก็เป็นเชอรี่เปรี้ยวที่ดองในขวดโหลไม่ใช่ดองเปรี้ยวนะคะเป็นการดองหวานวิธีการแบบนี้ก็หนึ่งเรียนรู้มาจากแม่ย่าเหมือนกันแต่ว่าเชอรี่ที่บ้านหนึ่งมันเป็นราหมดแล้วค่ะทุกคนการเอาเชอรี่เปรี้ยวมาทำ เค้กเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยมากๆนะคะแล้วก็สามารถทำแยมได้อร่อยด้วยนะคะสำหรับตัวเชอรี่เปรี้ยวที่เยอรมันเขาจะชอบนิยมเอามาทำเค้กกันนะคะสูตรนี้หนิงได้มาจากแม่ย่านะคะทุกคนเดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะง่ายมากๆเลยเอาเริ่มต้นจากแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะหรือ Weizenmehl เบอร์405นะคะใช้300กรัมผงฟู1ช้อนชานะคะแล้วก็เนย Butter เนยจืดนะคะใช้200กรัมนะคะแล้วก็น้ำตาล100กรัมนะคะจากนั้นใช้ผงกลิ่นวานิลานะคะเป็นผงน้ำตาลนะ1ซองใครจะใช้เป็นแบบน้ำก็ได้นะคะแบบน้ำแบบหยดก็ได้นะคะแล้วก็ไข่ไก่1ฟองค่ะสำหรับตัวฐานเค้กนะคะสำหรับตัวเนื้อข้างในนะคะก็จะเป็นเชอรี่เปรี้ยวนะคะ1โหลตัวนี้นะคะซื้อมามันจะเป็นบรรจุอยู่ที่680กรัมนะคะก็จะมีน้ำข้างในเราจะใช้ตัวน้ำด้วยนะคะแล้วก็ใช้ผงพุดดิ้ง1ซองนะคะทุกคนเรามาลงมือทำกัน เริ่มต้นนะคะก็ใส่เนยลงไป เนย จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ผงน้ำตาลกลิ่นวานิลาลงไป นะคะ จากนั้นก็ปั่นค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ไข่ไก่ลงไปแล้วก็ปั่นอีกรอบนึง จากนั้นนะคะเราก็มาใส่แป้งลงไปนี่ปั่นไม่ได้ละเอียดมากนักนะคะทุกคน เราจะมาขยำอีกที แป้งลงไปผงฟูลงไปนะคะ กรุกกรุกกรุก โคเลโคเลนิดนึงเพื่อไม่ให้ฟุ้งนะคะ หัวแบบนี้นะคะมันก็สามารถเปลี่ยนได้นี่จะไม่ต้องการความละเอียดมากนะคะเพื่อจะปั่นแป้งเราจะได้ปั่นอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนแค่นี้ก็พอเดี๋ยวขอใช้มือนะคะ มาทำการนวดแป้งนะคะให้เข้ากัน ยังล้างมือดีแล้วนะคะทุกคน นี่ นวดนวดนวดแล้วเราก็จะเอาไป ใส่ฟอร์มกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะหนึ่งแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งจะเป็นฐานเค้กนะคะ ส่วนหนึ่งจะเป็นข้างบนหน้าเค้กนะคะ เพื่อจะโปะนะคะ ปิดหน้านะคะ ตัวฐานก็จะใช้เยอะนิดนึงนะคะ แล้วส่วนตัวนี้จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่ง เวลาเรา ขณะที่เราจะรอทำใส่ตัวฐานตัวฟอร์มเนาะ นี่ก็ ทาเนยที่ฟอร์มก่อนนะคะฟอร์มใช้ 26 เซนติเมตรนะคะทุกคน นี่ จะใช้ 20 ก็ได้นะ แล้วเราก็เอานี่ เนื้อเค้กนะคะ ที่เราจะทำเป็น ฐาน เอามาใส่แบบนี้นะคะ กระจายให้ทั่วๆเลย ก็ ใช้มือกดกด เนี่ยเราก็ค่อยๆดัน จากตรงกลางนะคะ ดันไป ตรงขอบขอบ ให้ทั่วๆเลย เห็นไหม เราจะให้ขอบสูงสักนิดนึงนะคะ นิดนึง ไม่เยอะมาก โอเคค่ะ ขอบให้สูงสักนิดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสักพักเขาจะฟู เราจะมีอีกส่วนหนึ่งที่จะโปะด้านหน้านะ เดี๋ยวค่อยมาคลึง แล้วก็ใช้โปะข้างบน นะคะ เดี๋ยวในจะพาทำเนื้อเค้กก่อนนะคะหนึ่งแยกเชอร์รี่กับน้ำไว้แล้ว เนี่ยนะคะ แยกน้ำในส่วนของน้ำเชอร์รี่เนี่ยกรองเอาเนื้อเอาน้ำแยกกันนะคะ เพราะว่า เราจะใช้ส่วนของน้ำเนี่ยมาผสมกับพุดดิ้งเนาะ ก็จะใส่ผง วานิลากลิ่นพุดดิ้งลงไป1ซองนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปสัก2ช้อนโต๊ะ นี่ คนให้เข้ากัน แล้วเราจะเอาส่วนนี้ไปต้มนะคะ คนให้ละลายดีก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปคนตอนนี้มันจะเป็นก้อนนะคะ เปลี่ยนมาใส่หม้อนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มกันนะ เราจะเอามาต้มนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปจนกว่าจะเดือดนะคะ จากนั้นเขาก็จะข้นเหลวขึ้นนะคะ เรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อนะคะ แป๊บเดียวก็ ข้นขึ้นมาเลย แต่เราต้องคนตลอดนะ เดี๋ยวนี้จะเอาเนื้อเชอร์รี่ใส่เลยนะคะ มา เอาเนื้อของเชอรี่ ที่นี่ง่ายสะดวกมีขายนะคะ เขาแกะเรียบร้อยแล้วนะ นี่น้ำใส่นิดนึง ยังร้อนๆอยู่ ชึบเห็นไหมได้แล้ว เดี๋ยวเรามาคลึงแป้งนะคะ ส่วนของหน้าเค้ก ก็โรยแป้งนวล แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ที่ทำเค้กนั่นแหละ นะคะ เราจะมา คลึงเจ้าตัวหน้าเค้กตัวนี้ เพื่อจะโปะลงไปนะคะ แรปนะวิดีโอ
So, ich gehe mal Rasen mähen, ne?
Rasenmähen
Ja.
muss alles aufräumen.
Ja, immer.
Oh, ich helfe dir. Komm gleich nicht.
Na, mach doch.
Mach nur oben.
Mach doch, fertig.
Ja, mach gleich fertig. Ich hab auch schon alles.
Ja, schon alles?
มาจุบจุบอยู่เนี่ย คนทำวิดีโออยู่เนี่ย คลึงคลึงค่ะทุกคน โอ้โห ไม่ได้พูดเลย มีตัวก่อกวน นายช่างอะชอบทานเค้กมากเลย มาดูว่าเสร็จหรือยัง คงหิว คลึงให้เป็นข้างหน้าได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพักนี้ไว้ เอาอันนี้มา ไปไปมามาเดี๋ยวก็งง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเท ไอเนื้อเค้กของเราเนี่ยนะคะ เทลงไป ตรงกลาง เทลงไปเลย แล้วเราก็มาเกลี่ยนะคะ ให้ทั่ว อุ้ยหอมจังเลย น่าทานมาก น่าอร่อยมากนะได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะดูหน้าเค้ก <laughs> ซ่อมแซม เกือบพัง เดี๋ยวหนิงจะใส่น้ำตาลนะคะ ทุกคน จะโรยน้ำตาลใส่ข้างหน้าก่อนเนาะ เพื่อ ความหวานและความสวยงาม น้ำตาลทรายนี่แหละค่ะ โรยลงไป แบบแม่ย่าทำ โอ้ยหน้าแบบ หนิงทำแบบเนื้อเค้กมันนั่นไปน้ำนึง ถ้านั่นก็เติมแป้งได้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวมันก็จะประสานรอยร้าวกันไปเองนะคะ แล้วก็วางเนยลงไปนะคะ เวลาอบมันจะเป็นสีเข้มๆ แล้วก็เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ความหอม วางเนยลงไป เอา นี่ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำตาลแล้วแต่นะแล้วแต่ชอบนะมา โอเคค่ะอบที่ไฟ175องศาเซลเซียสหรือ180องศาเซลเซียสก็ได้นะคะอบไปประมาณ30นาทีนะคะทุกคนโอเคค่ะ30นาทีเป๊ะพอดีเลย มาแกะออกจากฟอร์มกันนะคะ เดี๋ยวดู ดึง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  เนื้อเค้กจะนุ่มหน่อยนะ นุ่มๆนิดนึงนะ จะเลื่อนไปไหนเนี่ยจ๊ะ มาจ้ะ ข้างในยังร้อนๆ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะถ้าอยากให้เย็นตัวกว่านี้ไอ้ช่างรีบเนาะหนิงก็จะจัดเสิร์ฟเลยหนิงก็จะไปนั่งชิมด้วย เชอรี่เยิ้มๆเอาเยิ้มๆลงพื้น ถ้าเย็นตัวเนื้อพุดดิ้งจะเซ็ตตัวนะคะจะแบบ เป็นวุ้นกว่านี้นะทุกคน เขย่าเขย่า อุ้ยครัวรกมากวิปครีมก็เหมือนจะหมด บีบลงไปค่ะโอ้โห น่าทานไหมคะเชอรี่ด้านบนจัดเสิร์ฟด้วยไปค่ะเราไปชิมกัน มาชิม <laughs> ในช่างไปไหนไม่รู้ค่ะทุกคนมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะบีบวิปครีมลงไปละลายเลย แต่ว่าต้องรอให้เย็นหน่อยนะแล้วจะอร่อยมากค่ะทุกคนเดี๋ยวมาชิม อร่อยร้อน พ่อปู่มาทุกคน ไปก่อนนะทุกคนลองมาทำกันดูนะคะอร่อยมาก อร่อยมากเลยเล็กกา เล็กกาปะ
Hallo, ja? Nee, nee.
พ่อปู่มาค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็เพื่อนก็จะมารับไปจ็อกกิ้งค่ะไปเดินออกกำลังกาย <laughs> หนิงบอกว่างั้นเธอมาชิมเค้กฉันก่อน ไม่ฉันจะไปออกกำลังกายก่อนที่จะอ้วน <laughs> เธอหุ่นดีมากค่ะเพื่อนฝรั่งเนาะเดี๋ยวหนิงไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าทุกคนจะชอบนะลองไปทำกันดูนะคะจะแบบโรยหน้าก็ได้นะไม่ทำเป็นแผ่นเหมือนหนิงก็ได้นะโรยหน้าเหมือนกับ เค้กแอปเปิลนะคะแอปเปิลพายที่หนิงพาทำนะหรือว่าจะ เอาโปะแบบนี้ก็ได้นะคะทำได้หลายแบบนะหน้าเนี่ยนะทุกคนไว้ไปทำกันดูนะคะขอให้อร่อยกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากมายที่มากดไลค์บ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ รีบกินก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะมา ไปแล้วค่ะ